เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกค้นบ้านเก่งลายพราง เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญ พลตำรวจตรีไพโรจน์ สุขรวยธนโชติ ได้ออกหมายเรียกเก่งลายพราง หรือนายจิรายุยิ้มอำไพ เพื่อให้มาพบพนักงานสอบสวน ที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาตามความผิดชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนัน ตามพรบการพนัน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มาตรา สิบสอง สืบเนื่องที่เก่งลายพราง ได้โพสต์คลิปวิดีโอไลฟ์สด ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ TikTok และ YouTube ในลักษณะมีเนื้อหาชักชวน ให้สมัครเข้าเล่นเว็บพนันออนไลน์ เบื้องต้นเจ้าตัวให้การรับว่า ได้รับการว่าจ้างในลักษณะของการโปรโมทเชิญชวน ลักษณะของการแปะลิงก์ได้ค่าตอบแทนเดือนละ สองแสน บาท ซึ่งทำมานับตั้งแต่พ้นโทษจากเรือนจำ ขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ